สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Modern Life กับ Variety ยานยนต์
สำหรับคนวัยมันเช่นคุณ
เช่นเคยเปิดมาครับเจอกับผมโยรินครับ
และฟ้าค่ะ
ทางททบ 5 หลังเที่ยงนิด ๆ แบบนี้นะครับ และตอนนี้ครับเราสองคนยังคงอยู่ในงาน The Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 35 ครับ
ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานีนั่นเองค่ะ
และช่วงแรกครับฟ้าความพิเศษมาเลยดีกว่า
สำหรับช่วงแรกฟ้ามีความพิเศษรออยู่กับอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆกับกิจกรรม Isuzu One Make Race 2014 กิจกรรมนี้จะสนุกสนานและจะมันขนาดไหน ตามฟ้าไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าในช่วงควรรู้คู่รถค่ะ
ช่วงควรรู้คู่รถ
ช่วงควรรู้คู่รถในสัปดาห์นี้ฟ้าพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่บริษัทตีเพชรอีซูซุเซลจำกัด กับงานเปิดตัวนักแข่งในรายการนิโตะ 3K Isuzu One Make Race 2014 โอ้โห ต้องบอกเลยคุณผู้ชมว่ารถแข่งเยอะมากๆเลยค่ะ และแต่ละคันสวยๆทั้งนั้นเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ และสำหรับการแข่งขันในรายการนิโตะ 3K Isuzu One Make Race 2014 เป็นการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ ซึ่งจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 5 แล้วล่ะค่ะ โดยแบ่งเป็น 2 รุ่นนั่นก็คือรุ่นนิโตะ 3K Isuzu One Make Race จำนวน 21 คัน และนิโตะ 3K Isuzu Full Race จำนวน 14 คัน รวมทั้งสิ้น 35 คันนั่นเองค่ะคุณผู้ชม รถแข่งทั้ง 2 รุ่นเราใช้รถ Isuzu D-Max Space Cab เครื่องยนต์ 2,500 cc DDI Super Common Rail โดยรุ่น Nitto 3K Isuzu One Make Race เป็นรุ่นที่ไม่ปรับแต่งเครื่องยนต์ ใช้มาตรฐานเดียวกัน ส่วนรุ่น Nitto 3K Isuzu Full Race เป็นรุ่นปรับแต่งเต็มรูปแบบนั่นเองค่ะ และตอนนี้ฟ้าก็อยู่กับนักแข่งในรายการ Nitto 3K Isuzu One Make Race 2014 เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่ทั้งสองคนกันก่อนดีกว่าค่ะ มีการเตรียมความพร้อมในการแข่งขันครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
ก็เรื่องรถก็คงจะ100%ครับ ก็เหลือแต่คนแล้วครับทีนี้ครับผมครับ
ครับก็เช่นกันครับเต็มทำเต็มที่ครับ
ยังไงก็เอาใจช่วยพี่ๆทั้งสองคนแล้วก็ขอให้เตรียมความพร้อมทั้งคนและก็รถละกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็อยากจะถามท่านประธานนะคะว่า กระแสตอบรับ Isuzu One Make Race ในปีที่ผ่านๆมาและปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
もう4年やって今年が5年目になります。今年は35チームの人が出てこようと。
ท่านประธานนะคะว่ากล่าวว่านะคะผลตอบรับนั้นนะคะเป็นผลตอบรับที่ดีมากนะคะสำหรับนักแข่งและก็รถแข่งในรายการ Isuzu One Make Race ปีนี้เป็นปีที่ 5 และมีรถ Isuzu D-Max เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 35 คันสูงสุดในบรรดาที่เราเคยจัดการแข่งขันมา เพราะฉะนั้นท่านประธานก็เลยทำให้ปีนี้มีความพิเศษการแข่งขันให้มี Full Race นะคะเป็นการแข่งขันอีกประเภทหนึ่งอย่างเต็มรูปแบบเป็นทางการค่ะในปีนี้ว่าเรามีสนามแข่งหลักๆนะคะด้วยกันทั้งหมด 3 สนามก็คือสนามพีระ International Circuit ที่พัทยานะคะสนามแก่งกระจานที่เพชรบุรีแล้วก็สนามโบนันซ่านะคะที่โคราชแล้วมีการแข่งขันทั้งหมด 6 รอบด้วยกันค่ะ
และตอนนี้ก็เป็นการตีธงปล่อยขบวนรถแข่งอย่างเป็นทางการสำหรับการแข่งขันนิโตะ 3K Isuzu One Make Race 2014 ยังไงก็อย่าลืมติดตามการแข่งขันในครั้งนี้กันเยอะๆนะคะรับรองว่ามันแน่นอนค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะก็หมดเวลาในช่วงควรรู้คู่รถแล้วล่ะค่ะยังไงฟ้าขอตัวไปหาของอร่อยทานกันดีกว่าในช่วงของเด็ดกทม
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight ช่วงของเด็ดกทม สนับสนุนความอร่อยโดย Isuzu D-Max Super Daylight
อยู่กับฟ้าในช่วงของความอร่อยแบบนี้แน่นอนค่ะว่าฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปพบกับของดีของเด็ดของอร่อยในช่วงของเด็ดกทม และสำหรับสัปดาห์นี้เห็นทีมงานบอกว่าจะพาฟ้าไปทานก๋วยเตี๋ยวแต่ทีมงานไม่รอฟ้าเลยอะค่ะคุณผู้ชมปล่อยให้ฟ้าเดินตั้งแต่ปากซอยจรัญ65มาถึงตรงนี้ฟ้าก็ยังหาร้านไม่เจอเลยแล้วก็ที่สำคัญร้อนด้วยคุณผู้ชมร้อนมากแล้วก็หิวด้วยงั้นฟ้าขอตัวไปหาร้านก่อนละกันนะคะไปหาร้านกันดีกว่าร้อนมากๆ เฮียคะเฮียคะช่วยจัดทีเด็ดให้ฟ้าหน่อยได้ไหมคะหิวมากเลยค่ะเฮียตอนนี้
ครับผม ได้เลยครับ ครับผมเดี๋ยวจัดให้เลยครับครับผม
โอเคค่ะ
และตอนนี้ที่เด็ดของทางร้านก็อยู่ตรงหน้าฟ้าแล้วล่ะค่ะ ไม่รอช้าแล้วนะคะคุณผู้ชมหิวมากๆเลย เดี๋ยวฟ้าขอชิมก่อนเลยละกันนะคะ และหลังจากที่ฟ้าได้ทานทีเด็ดของทางร้านไปแล้วต้องบอกเลยคุณผู้ชมว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นก็นุ่มเส้นก็อร่อยอีกด้วย ทานแบบนี้แล้วไม่ได้แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมต้องไปพูดคุยกับเจ้าของร้านซะหน่อยแล้วล่ะค่ะป้าคะป้าคะช่วยตามเจ้าของร้านให้หน่อยได้ไหมคะขอบคุณค่ะ และตอนนี้ที่นั่งอยู่ข้างๆฟ้าก็คือเฮียเหงียนเจ้าของร้านนั่นเองค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะเฮีย
สวัสดีครับผม
ก่อนอื่นฟ้าต้องถามเฮียก่อนเลยค่ะว่าร้านเฮียเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ครับ เปิดที่นี่มาก็ประมาณ5 ปีแล้วครับผม
5 ปีแล้วเหรอคะแล้วที่เด็ดที่เฮียจัดมาให้ฟ้าได้ทานนี่มันคือเมนูอะไรคะเฮีย
ครับ อันนี้คือบะหมี่แห้งยำครับผม
ในชามมีอะไรบ้างคะเฮีย
ในนี้ก็จะมีลูกชิ้นปลานะครับลูกชิ้นกุ้ง
ค่ะ
ปลาเส้น
ปลาเส้น
ลูกชิ้นเต้าหู้หมูนึ่งแล้วก็หมูทอดครับผม
ค่ะ โอ้โหหลายอย่างมากๆเลยลูกชิ้นของเฮียพิเศษกว่าที่อื่นยังไงคะ
ฮะ ฮะ ของเราทำเองครับผม
ทำเองด้วยโอ้โหทีนี้นะคะอะไรที่เฮียคิดว่าเป็นทีเด็ดของทางร้านเฮียที่มัดใจคนที่มาทานตลอดระยะเวลา5
ครับผมฮะ
ปีที่ผ่านมา
ก็ราคาครับแล้วก็ปริมาณของเครื่องแล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็เส้นอะไรพวกนี้ครับ
คือเรียกได้ว่า
คนเข้ามาถึงทานจานเดียวอิ่มเลยครับผม
อิ่มเลยเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเห็นฟ้าทานแบบนี้แล้วค่ะเฮียอยากจะมาทานแบบฟ้าแล้วร้านของเฮียอยู่ที่ไหนคะ
ครับ อ๋ออยู่ซอยจรัญ65ครับผมแยก3 ครับผม
ก็เวลาเปิดปิดของร้านเฮียเปิดวันไหนปิดวันไหนแล้วก็มีวันหยุดบ้างไหมคะ
วันหยุดไม่มีนะครับผม
ค่ะ
จะหยุดส่วนใหญ่จะหยุดตามเทศกาลจะเปิดก็ประมาณ7 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นครับ
ยังไงวันนี้นะคะเฮียบอกว่ามีของอร่อยให้ฟ้าทานแล้วก็ยังมีสิทธิ์ทานฟรีให้คุณผู้ชมด้วยนั่นคืออะไรคะเฮีย
ก็ถ้าสมมุติว่าถ้ามีคนมาบอกแบบมาทางรายการนี้นะครับผม
โทรเข้ามาในรายการ
ก็จะให้สิทธิ์ทานฟรีคนละ2 จานเลยครับ
ยังไงวันนี้ก็ต้องนะคะขอบคุณสำหรับเฮียเหงียนเจ้าของร้านด้วยและที่ขาดไม่ได้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรา
ครับผมขอบคุณมากครับ
Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight ที่นำทางแสงสว่างเจิดจรัสให้ฟ้าได้มาทานของอร่อยแบบนี้นั่นเองค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็หมดเวลาในช่วงของเด็ดกทมแล้วล่ะค่ะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาอยู่กันต่อกับรายการ Modern Life ค่ะ
ช่วง Modern News
อยู่กับฟ้าในช่วง Modern News ตอนนี้เราก็ยังคงอยู่ภายในงาน The Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 35 นั่นเองค่ะ และตอนนี้ฟ้าก็ยืนอยู่ที่บูธของฟิล์มกรองแสงรามิน่าค่ะ ภายในบูธนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง อย่ารอช้าดีกว่าตามฟ้าไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้าพูดถึงลามิน่าหลายๆคนก็คงนึกถึงฟิล์มกรองแสงรามิน่ารูมารวมไปถึงที่บรรทุกสัมภาระทูเล่นั่นเองค่ะ และก็ตอนนี้มีนวัตกรรมใหม่กับไทรบอสที่จะช่วยเคลือบปกป้องสีรถยนต์ เรืออากาศยานล้ออัลลอยกระจก รวมไปถึงวัสดุภายในรถยนต์อีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่บูธของฟิล์มกรองแสงลามิน่านะคะในงานบางกอกมอเตอร์โชว์แห่งนี้นะคะ พื้นที่ 350 ตารางเมตร แล้วก็ขนกองทัพสินค้าไม่ว่าจะเป็นฟิล์มกรองแสงลามิน่าในทุกๆ รุ่นเลย ทั้งรถยนต์อาคารตกแต่งนิรภัยค่ะ รวมไปถึงฟิล์มรุ่นพิเศษลูม่านะคะ แล้วก็อุปกรณ์บรรทุกสัมภาระทูเล่เข้ามาจัดแสดงค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ เป็นสิ่งที่เรียกว่าน่าตื่นเต้นมากสำหรับแฟนๆของลามิน่าเลยก็คือ ล่าสุดเราได้รับการแต่งตั้งจากทางไทรบอสจากสหราชอาณาจักรนะคะ ให้เป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวเรื่องของผลิตภัณฑ์ปกป้องดูแลรักษารถยนต์นะคะ ทั้งสีล้อกระจก แล้วก็วัสดุผ้าต่างๆ ภายในรถยนต์ ฉะนั้นท่านที่มีเวลานะคะ เดินมาชมงานบางกอกมอเตอร์โชว์แห่งนี้แล้วนี่อยากจะเรียนเชิญให้มาที่บูธฟิล์มกรองแสงลามิน่านะคะ เราอยู่กันที่ A25 นะคะ นอกเหนือจากการได้รับความรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมายแล้วเรายังมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เตรียมไว้ให้ท่านด้วยทั้งเรื่องของฟิล์มลามิน่าทูเล่แล้วก็ไทรบอสค่ะ
และถ้าหากคุณผู้ชมได้มีโอกาสมาร่วมงาน The Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 35 ก็อย่าลืมแวะมาที่บูธของฟิล์มกรองแสงรามีน่ากันด้วยนะคะ แต่ว่าความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับกิจกรรมในบูธต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
อยู่กับผมครับโยรินในช่วงของ Modern News นะครับผมยังคงอยู่ในงานของ The Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 35 ครับ คุณผู้ชมครับ คุณเคยเห็นมอเตอร์ไซค์3ล้อไหมครับ ผมเองยังไม่เคยเห็นนะฮะปกติเห็นแค่ 2 ล้อครับ แต่ในงานนี้เขาบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์3ล้อครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ไปหาคำตอบพร้อมกันดีกว่าฮะ
Used to know, how the hell did you get so cold? I bet you kick yourself to know where I've been since you let me go. Yeah, now you wanna be with me, yeah, but you let your colors show. And it's a long way home, home.
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้รับทราบข้อมูลมานะครับกับรถจักรยานยนต์ 3 ล้อ Yamaha Tricity นะครับฐานการผลิตอยู่ที่เมืองไทยนะครับให้คนไทยได้ใช้กันและที่สำคัญส่งออกไปที่ยุโรปด้วยนะครับทำให้วงการรถจักรยานยนต์ที่บ้านเราเนี่ยพัฒนาขึ้นอีกหนึ่งขั้นครับ
Lessons learned, and you got burned, yeah. Hey girl, look at what you started. Play with love, got you broke, broken heart.
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้ฟังข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับรถจักรยานยนต์ 3 ล้อนั่นคือ Yamaha Tricity นั่นเองนะครับซึ่งเขามีสโลแกนเก๋ๆที่ว่าเร่งชีวิตให้เร้าใจนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะเร้าใจไปพร้อมกับผมแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปสัมผัสตัวจริงกันดีกว่าครับ
Hey girl, look at what you started. Play with love, got you broken hearted. I thought you were all I wanted. All good since the day we parted. Now the tables turned, lessons And you got burned, yeah. Hey girl, look at what you started. Play with love, got you broke, broken.
พี่โอ๊ตครับผมขอถามหน่อยครับว่าปกติมอเตอร์ไซค์เราเห็นเนี่ยมีอยู่ 2 ล้อทำไม Tricity ถึงมี 3 ล้อครับ
ก็อันนี้เรียนให้ทราบก่อนนะครับว่าทาง Yamaha เนี่ยมีวิสัยทัศน์นะครับที่ต้องการที่จะตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะครับในทุกๆ ลักษณะของการขับขี่นะครับมอเตอร์ไซค์ลักษณะที่เป็น 2 ล้อหน้าแบบนี้ หรือเราเรียกยานยนต์อัจฉริยะเป็นไปเพื่อให้การขับขี่นี้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มั่นคงในการทรงตัวมากขึ้นนะครับเราได้สร้าง track หรือ track ทดสอบขับขี่เนี่ยเพื่อสำหรับตัว Yamaha Tricity ตัวนี้เนี่ยต้องการจำลองสถานการณ์นะครับ Road Condition หรือสถานการณ์ที่ถนนมีความแตกต่างในแง่ของการเข้าโค้งตัวแฮนด์ของมันเนี่ยก็ยังคงนิ่งให้ผู้ขับขี่สามารถ control ได้ดี
สุดท้ายนะครับอยากให้พี่โอ๊ตฝากถึงคุณผู้ชมหรือว่าผู้บริโภคหน่อยครับ
ไทยยามาฮ่ามอเตอร์เนี่ยก็ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภควันนี้รถมอเตอร์ไซค์2ล้อหน้านะครับก็จะช่วยทำให้ทุกคนสามารถขับขี่ได้มั่นใจขึ้น
คุณผู้ชมครับและนี่คือสุดยอดของรถจักรยานยนต์สำล้อคันแรกของประเทศไทยนะครับ Yamaha Tricity นั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาลงแล้วในช่วงของ Modern News นะครับกลับมาติดตามได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับแต่ตอนนี้พักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงต่อไปของรายการ Modern Life ได้เลยครับ
กลับมาอยู่กับเราสองคนในช่วงนี้แน่นอนว่าพี่โอรินก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมจะชวนคุณผู้ชมมาทำความดีกันกับกิจกรรมโตโยต้าปลูกป่าชายเลนปีที่ 10 นะครับซึ่งปีนี้จัดครบ 1 ทศวรรษหรือว่า 10 ปีพอดีเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นไปติดตามพร้อมกับผมเลยดีกว่าในช่วงของ Happy Today by Toyota ครับ
I've been
ช่วง Happy Today by Toyota
time for this moment to come. I'm destined for anything at all.
มาแล้วครับกับผมโยรินครับในช่วงของ Happy Today by Toyota นะครับและวันนี้ผมยืนอยู่ที่สถานตากอากาศบางปูจังหวัดสมุทรปราการนะครับเรียกได้ว่าไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับเพื่อมาร่วมกิจกรรมของ Toyota ปลูกป่าชายเลนครั้งที่ 10 นะครับแต่ว่าวันนี้ครับคุณผู้ชมแดดร้อนมากเลยนะครับแต่ว่าผมไม่กลัวครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับพร้อมที่จะลุยพร้อมกับผมหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วเราไปร่วมกันทำความดีเพื่อโลกของเราดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับกิจกรรมโตโยต้าปลูกป่าชายเลนจัดขึ้นเป็นปีที่ 10 แล้วนะครับหรือว่า 1 ทศวรรษนะฮะต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ครับว่าเป็น 1 กิจกรรมด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมผ่านเครือข่ายดำเนินการด้านสิ่งแวดล้อมภายใต้โครงการของ Toyota Eco Network ครับเครือข่ายเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ซึ่งเป็นศูนย์กลางเครือข่ายการทำความดีสำหรับผู้ที่สนใจในการรักษาสิ่งแวดล้อมให้ได้มีโอกาสมาร่วมแสดงพลังและแสดงความคิดสร้างสรรค์ในการดูแลสิ่งแวดล้อมร่วมกันนะครับโดยการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์ป่าชายเลนปากแม่น้ำผืนสุดท้ายของภาคกลางให้มีความอุดมสมบูรณ์มีสภาพเหมาะแก่การเป็นที่อยู่อาศัยแก่สัตว์ในระบบนิเวศชายเลนนั่นเองครับ
Feeling on the tip of my tongue. Well, I'm so much closer than I have ever known.
สำหรับกิจกรรมโตโยต้าปลูกป่าชายเลนครั้งที่ 10 นะครับถือว่าเป็นการร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและภาคธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดกรมพลาธิการทหารบกกองทัพบกและมูลนิธิสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืนประเทศไทยหรือว่าฟีดนั่นเองครับ
3 2 1ขอเชิญครับ ขอเสียงปรบมือดังให้กับพิธีเปิดของเราด้วยนะครับและเป็นสัญลักษณ์เริ่มต้นของโตโยต้าปลูกป่าชายเลนปีที่ 10 นะครับ
Control. We're a million miles apart. Tell me why you sold your soul. 'Cause now you are the lonely one. Since you let your color show, oh baby, it's a long way home.
และตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บูธเครือข่ายออนไลน์ของการทำความดีที่ใหญ่ที่สุดนะครับซึ่งคุณผู้ชมเองก็สามารถมาร่วมกันทำความดีผ่านแฟนเพจได้นะครับที่ www.facebook.com/toyotacsr นั่นเองนะครับอย่าลืมเข้ามากดไลค์ด้วยกันแล้วกันนะครับนอกจากบูธนี้แล้วนะฮะยังมีอีกหลายๆบูธที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นการสาธิตการเมาแล้วขับการนำกระเป๋า handmade หรือแม้กระทั่งการให้ความรู้เกี่ยวกับธรรมชาตินั่นเองครับ
Look what you started. Play with love, got you broken hearted. La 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 la, yeah.
Yeah, Bobby. Hey, Lawson, what's up? Yeah. It's funny how the tables turn. I used to go for you, but I was not your main concern. It burned. I had to let it.
และตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บูธกิจกรรมนะฮะการสาธิตเมาแล้วขับนะครับซึ่งอุปกรณ์ไฮไลท์นั่นคือแว่นตานะครับพอเราใส่ไปแล้วเราจะรู้สึกว่า
ขาสั่นนะครับ ขาสั่นนะครับ พี่ครับถ้าเมาลักษณะไหนผมว่าจอดนอน จอดรถนอนดีกว่าอย่าเหยียบต้นไม้นะ
เมาโซเซไปโซเซมานั่นเองนะครับและผลก็จะออกมาเป็นแบบนี้แหละครับ
ต้นไม้เราตายไปแล้วนะครับ
You really didn't deserve, but now I'm feeling vicious. I kick a bitch to the
นะครับเรามีต้นไม้อยู่ 3ทิศ
นี่แหละครับผลของการเมาแล้วขับครับผม
นำกลับไป
Downtown, lights will be shining on me like a new diamond ring out under the midnight hour. Well, no one can touch me now. Well, and I can't turn my back, it's too late.
แหม่น่าเสียดายครับคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ครับเวลาหมดลงแล้วฮะแต่ว่าสัปดาห์หน้าครับผมยังคงอยู่กับกิจกรรมโตโยต้าปลูกป่าชายเลนปีที่ 10 นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามต่อให้ดีกันแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ส่งกลับไปที่สตูดิโอเลยครับ
Dawning of a new era calling. Don't let it Catch you falling, ready or not at all. So close, enough to taste it.
เหลือเวลาอีก1วันเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมกับงานดีๆที่เกิดขึ้น The Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 35 นะครับ รีบมากันเยอะๆเลยครับ
และคุณผู้ชมก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการ Modern Life ได้ โดยพิมพ์เข้าไปที่คำว่า www.facebook.com/modernlifetv ยังไงก็อย่าลืมมากดไลค์เป็นแฟนเพจกับเราเยอะๆนะคะ และกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการ Modern Life ทุกวันเสาร์ทางช่อง 5 เวลาเที่ยงตรงสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ